สบายดีพี่น้อง ต่อพี่น้องแกงหน่อไม้บัดนี้
โอ้ย แต่ว่าปีได้ปีนี้ได้ใต้ค่ะ
ตำข้าวเบือแล้วเลยเนาะพี่น้อง เร็วๆๆๆ สบายดีป้าลุงไว้ นี่ๆๆๆ สบายดีป้าลุงนี่นะไว้
สบายดี ว่าสิ ว่าสิปะเตี้ยอยู่นี่แหละ
อ้าว สบายดีเอ้ย
เห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขอนนั่นแหละ เห็ดขาว เฮาละย่านแต่ปลาแดกขมค่ะ
ปลาแดกเขาก็มีแต่ปุกเดียวนี่ ปลาแดกปลาซิวเด้สนาง
ไปสั่งไม่แหละ นอนอยู่ก็ได้ถือปุ๊ก
มาเฮ็ดบักละ
ใส่น้ำอีกบ่ยาย
ปุ๊กปุ๊กไปให้ปุ๊กอะไรหยด เอาไม่บ่ ดื้อได้ยินบ่เด้อ ดื้อหอยอา หอยอาตบบ่ได้
เฮือนครัว
ที่เฮาบ่ทันดอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์เขาบ่อ้วนไม่เลยนี่นะนี่
เออ
นี่พอเมื่อน่ะเบิ่งโทรศัพท์นี่หน้าตาก็เป็นอะไรเลย
ข้าวเบือ
กินไหมป่นข้าวเบือ
ไม่กินป่นข้าวเบือ ไปลงแล้วป่นข้าวเบือ
ใส่ปลาแดกพี่น้อง
แกงหน่อไม้
มี
ปลาน้อย แต่ว่ามันบ่มีก้างเนาะ มันปลาน้อย
เอาเด้อ
ก้างดอก
เขามาเอามึงมา
ปลากลม มันบ่แม่นก้างปลากลม
ใกล้เอิ้น
ผักขะแยงแห้ง
เขาจับใส่กระสอบเมื่อแล้ว มันยิกเข้าอย่างเงี้ย
เติมใหม่อีก
เอาขยิกเจ็บดิ มือหนักๆ ตึ๊บตึ๊บ
ไปสิกินบักพริกดิบพี่น้อง เก็บมาแต่เฮือนนั่นนี่นะ เผ็ดแท้
แซ่บเป็นหมวก มึงรู้จัก
แซ่บบ่ บ่ทันได้กินก็แซ่บก่อนเลย
เอามาให้มึง แพงไหนอยู่ ได้ได้ อย่าเฮ็ดนะ บวกไว้กินสมนี่เบิ่ง กูสิตีคนเบิ่ง
ใส่ข้าวเบือพี่น้อง เป็นตาขุ่นอยู่
ขุ่นอยู่ ข้อยบ่มักขุ่น ข้อยบ่มักขุ่นนะ ข้อยขุ่นอยู่เพื่อมันบกกัน พอดีแหละ ข้อยบ่มักขุ่นปานใด กินแล้วยุ่งท้อง
คันขุ่นเนาะ
ขุ่นหลายเขาเบื่อกระเพาะ กระเพาะลำไส้ใหญ่ หากินอยู่บ่ถอยบ่ได้ชน จักสิกินอีหยัง ใส่กุดจี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ยังกุดจี่เนาะ
พ่อใหญ่ต้มผักแดงต้มไก่แล้ว มึงใส่ มึงกินผักคาแล้ว มึงกินผักคาแล้วบ่
ใส่ผักคาแล้ว
ยัง
ยัง ยังบ่ทันกิน
โธ่ เป็นตาสิเผ็ด เป็นตาสิฮ้อนท้อง
โอ้ย ลมเย็นดีพี่น้อง ได้นี่ เอา เอา
ฝนสิตกบ่จัก
คือมาบาทหนึ่งบาทเดียว
คักๆๆๆ
ใส่จุดจี่
เจ้าว่าให้ข้อยใส่ ข้อยก็ใส่ห้าหกหมากเผ็ด เพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้ว เพราะว่า
เออ มากินข้าว กินข้าว อีนั่น นั่งหน่อยกินข้าว
ใส่ผักคาพี่น้อง
ใส่ต้นปง
มันจังหอม เพราะว่ามันอ่อนอยู่เด้
สอนเขาไปทางไหน
กูเด้ เจ
มอส เอิ้นตากล้องมาหน่อยเฮ้ย คิวเองกินได้บัดนี้
มอส เอิ้นตากล้องมาแม่ เอิ้นอามาถ่ายคลิป มึงขึ้นมาถ่าย
ขึ้นมา ขึ้นมา มาถ่าย
ตักยาย ตัก
เบิ่ง ถ้ากินสันได้ ใส่กันกับข้อยเนาะ ถ้ากินก็ได้
ใส่ผักคาหอม อุ้ย แซ่บ
หอมแซ่บแล้ว เห็ดแกงหน่อไม้
เห็ดขาว อันเห็ดขอนอ่อน
ซิมบ่ได้ติ
ซิมหมดแล้ว
ซิมซื่อ
ๆ เด้อพี่น้อง ข้าวนำกันเด้อ ขึ้นมาในแม่ แม่ลูกอ่อนนั่น เบิดทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้อง ข้าว กินข้าวซุ่มๆ
ซุมนุมอยู่เฮือนน้องมอสพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ
กินแล้ว กินแล้ว
ยังมาอีกหน่อยจ้านะ ให้เขาเจ้าเขา
มาเยี่ยม เสียนจนเหาะ
พอประตูแล้วนะ
เสียนจะทรงขาด
เกลือ ที่ต้องกินสิ
<laughs>
เฮายังว่าเฮาสิถือกุ๊กก็ยังบ่
ถือต้องแบกลงเลย
แม่ก็เป็นข้าวขี้ขันกันสนา ไปปุ่นโต
เอามาเนาะ
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย แซ่บแต่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดคักแน่พี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ สดๆ จากกอเลย น้องมอสกับแม่เพิ่นกับแม่ป้า พากันออกหา
แม่น้องบ่ ว่าคุยน้อง โอ้ย
แซ่บแน่นอนเพิ่นว่า
เขาใส่ปุ๊บบ่ อันนี้นะ ยังบ่ได้ทอดบ่
ก็ยังว่าซีมกัน ยังบ่ทันกินบ่ขายจักเทื่อ หาแม่อื่นอ่ะ ผ่านนี่ปั๊บเรือ
น่ะ นำบัดยังกะ
บ่ได้ย่านเดี๋ยวมันบ่มีอันนี้
แม่ลูกอ่อนเสียหลายเว้นว่าคาร่ำนำพาดด้วยเลย
เอาไว้
พวกเขา
มันมีกับหัว
ย่านแต่บ่มีกิน แม่ละอ่อนเพิ่นบ่เคยกะลำ
เจ้าแล้วแล้วนะฮะ เบิ่งแล้วพี่ดอกข้างหน้านะ ได้แล้ว บ่ได้เปลี่ยนดอกซ้ำบ่ อ้าว
ต่อไปทางเขา
ถ้าขางลุงว่าบ่ตัดบ่ใส่ ลุงว่าบ่ใส่
ทางใด
ใส่บ่
ลุงเจ้านี่
ลุงอันนี้แหละ
ทางนี้
จากน้ำลาว
ตามมัน
เฮ้ย
บ่ใส่บ่ทางข้างนะ
มาสิ
<laughs>
เป็นหยัง
ทางนี้ได ทางข้างน่ะได
มันหงใจเนาะ
ใส่รถ
กระจายแล้วแล้ว หน้าบ้าน
ข่อยบอกว่าข่อยไปซื้อเอาก่อน
ใช่ เอาไว้ดีจะได้ดอกไทย
ไหน
ดอกใหญ่ๆ นี่
เอาไปคืน
แบบยาวๆ เนาะ ต้องไปเลยอยากขาย อันนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อ้ายยังเป็นคนบ่ห่วง อ้ายยังเป็นคนของอ้ายต้อยบ่ อ้ายยังก็
โอ้ย คุณห้องท่านอิ่มจังบ่
กิน
ไปเลย
กินบ่เบิดดอก
ตักหลายเท่าไหร่
โตสวิกมันเหลือน่ะอยู่ไส คือว่าในกระตารถ
มันบ่แม่นสวิก
มันเหลือก็เอาไปคืนเขาติ
อยู่เฮือนไปแล้ว
นี่แหละ ดอกละ 120 อันนี้นะ
ใช้เงินน่ะมัน
ดอกละ 100 บาท แล้วมันเป็นแบบนี้ งามกว่านี้ ไม่ได้ดอกละ 100 บาท
เอาไปคืนบ่อน
คืนเงินมาก็
ร้านเหี่ยวเด้
มันหากะเหี่ยว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้ย มีแต่ชายลูกออกมา
สามชาย
ลูกไผ่บ่ตัวเนี้ย
ลูกสาวเด้
เออ
ลูกไผ่ ลูกไผ่ เงา
มีแต่สามชายออกมาน่ะ
ลูกไผ่ชายสอง อย่างเจ็บแขนเลย กินยังแต่ยาก
แม่ของข้อย คันกินชีสแล้วยัดเขา ยัดเขาแล้ว ไปเขาบ่ได้แล้ว
เฮาคือกัน เคยแหละ
เจ็บบ่ เจ็บ
มันห่าง
เออ เคยแหละเด้ กินหยังเข้าไปก็
กินหยังก็คาย
เออ
มากินดูนะ หมาน้อยกินเสร็จแล้วหมาน้อยนั่นแหละ หมาน้อย ขอโทษมาให้ผม
เห็นไผก็อยู่
ตายนะ เห็นนะ คือเขาเลยนะ เออ บ่ เย็นฟ้าอะไรนกก็พอลูก
ลูกข่อยนี่ไปเห็นนั่นนี่ไงโน่
ยังบ่อยาก ยังอบมือก็ไปโทษอบมือนะ เขาบอก อ้าว อ้าว เหรอ หาย
ตัวนี้หน่อยนะบอก หมาน้อยตัวนี้ หมาน้อยตัวนี้ ตัวนี้แม่มาเลี้ยงนะ
เออ นี่ลูกคนนี้ ลูกคนนี้ ลูกคนนี้นั่นแหละ
ข่อยอยากได้หมาน้อยนางหญ้าอยู่มัน ตัวนี้น้อยหนึ่งเด้ นี่แหละ นี่เป็นตาแพง บ่ใหญ่จักเทื่อ เป็นผู้เฒ่า
เนาะ สิยะ
งามไม่พอแล้ว
หมานี่หมาเขาเรียก หมาทางแกงนี่เหรอ
คนน่ะ
เฒ่าเลยก็ยังอันนั้นอยู่ไหน
เฮ็ดแนวนั้น
ขาว
บ่ไปเกิดจะเป็นยังอ่อนแท้
ก้นหวย ก้นอันนั้น ต้นมะกอก มันเว้ายาก มันเว้านานออก ต้นมะกอก ทางเขาน่ะก็สี่คน ตัวเองน่ะก็สองคน สี่ตาสองคน ของเขาน่ะก็สี่คน แปดตา 12 ตายังบ่อยากพอแกง
ฝนบ่ตก
บ่ เขาเอาไปใหม่ๆ แต่ว่าอาเพิ่นให้ว่ามอสคือบ่ขึ้น มอสก็ขึ้นมาแล้วว่าซั่น ผู้ไปถ่ายคลิปก็เมือก่อนเด้อว่าซั่น บ่มีไผอยู่เฮือน
หาอะไรก่อน
หัวปลาแดก
ไหน
เลาะแต่ไสฮอดไสบัด
เราจะลุมครัวมา ลงมาฮอดของเราให้ตา
ดอกปลาข่อยังมาใหญ่แท้ จับตีนนอกบ่นะ
ปลาสูตร ข่อยอยากให้เจ้าเห็นปลาสูตร
สิมาแล้วเห็นแหนงหน่อไม้สีใหญ่อันหนึ่ง
แล้วกินไปหาก็ได้เนาะ
ฮะ ไป
นี่บ่อนไผ่ใหม่นี่ ง่ายไล่เอาหมดน่ะเนาะ เลี้ยงเข้าไปน่ะ เข้าไปถึงไผ่น่ะบ่ยังบ่ได้เนาะ
ลาเด้อพี่น้อง
ไล่อ้อมเลยจ้ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ไผก็ยาย
สามสี่หน่อก็มันแหละเมีย